สวัสดีครับพบกับ Multicamp นะครับ วันนี้เรามาแนะนำมีดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ใบตายอย่างเดียวเลย ยี่ห้อ Extreme Ratio Knife นะครับ มาเป็นกล่องอย่างนี้
มาเป็นกล่องเป็นปีผ้าไพรมาเลย
เป็นปีผ้าภัยเลยนะครับ มีซองหนังมาให้นะครับ เป็กตัวนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับ หยิบออกมานะครับ ลักษณะประมาณนี้เป็นมีดทรงทันโตะนะครับทำที่อิตาลีนะ แล้วก็เหล็กก็เป็นเหล็ก high carbon นะครับ ซึ่งเหล็ก high carbon เนี่ยราคามันก็จะไม่สูงเท่าไหร่หรอก แต่ว่าความคมมันก็โอเคนะครับ แต่ดูแลเรื่องสนิมมันนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ มีฝักมาให้นะครับ ใช้ในงานเดินป่านะทั่วไปด้ามก็เป็นยางนะครับ ด้านหลังก็มีสายห้อยพาราคอร์ดนะครับ เหน็บไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ วิธีใช้ง่ายๆ ก็มือจับนิ้วโป้งงัดออกมาแล้วก็ดึงออกมาแค่นี้เองนะครับ ใช้งานง่ายๆสนนราคาก็ลองทายกันดู จะทายถูกกันไหม ไม่แพง ไม่แพงจริงๆนะครับ ที่ไม่แพงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเหล็ก high carbon แต่ถ้ามันเป็นตัวท็อปอ่ะ มันจะเป็นสแตนเลส VG1 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 1,900นะครับ 1,900 บาท มีไม่เยอะ ไม่ได้ส่งฟรีนะ ออกค่าส่งให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางนี้แหละนะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ MultiCamp2010 เจอกันในนั้นแน่นเลย ขอบคุณครับ